บริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดแสดงสินค้า Pet Expo Thailand แล้วก็ที่ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้นำเงินรายได้จากการจัดงานคาราวานท่องเที่ยวเชิงครอบครัวนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงมอบเงินช่วยเหลือแก่สุนัขจรจัดภายในศูนย์รักสุนัขหัวหิน
ท่านเนี่ยได้เล็งเห็นว่านะครับเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะต้องนะครับ
ที่ศูนย์รักสุนัขหัวหิน เทศบาลเมืองหัวหิน นายอธิคุณบุตรยิ่ง รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายสมศักดิ์กรุณาพิทักษ์ สัตวแพทย์เจ็ดวอ และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์รักสุนัขหัวหิน ได้ให้การต้อนรับนางลัดดามงคลชัยวิวัฒน์ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัด และตัวแทนคาราวานครอบครัวสัตว์เลี้ยงกว่า สามสิบ ครอบครัว นำเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทมอบให้กับศูนย์รักสุนัขหัวหินสืบเนื่องจากทางบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัด ได้จัดงานแสดงสินค้า Pet Expo Thailand ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดคาราวานท่องเที่ยวเชิงครอบครัวและสัตว์เลี้ยงขึ้น ในระหว่างวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เส้นทางกรุงเทพประจวบคีรีขันธ์ มีครอบครัวสัตว์เลี้ยงนำสุนัขพันธุ์ต่างๆ ร่วมคาราวานเป็นจำนวนมาก และในวันนี้ได้แวะเยี่ยมเยียนและสนใจในโครงการพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดสร้างศูนย์รักสุนัขหัวหิน ที่ให้การช่วยเหลือให้ที่พักและอาหารกับสุนัขจรจัดที่ปัจจุบันมีศูนย์ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวแล้ว
ดูแลสุนัขที่ คาดว่าได้ที่จากหลวงพ่อเขาโร ครับก็คือตรงนี้